เอาละครับ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับ มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Cryptomines กัน ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้การแนะนำเพื่อนลงทุน คิดวิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรองกันนะ โอเคนะครับ เราก็กลับมากับเอ่อ Cryptomines ในคลิปแรกนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเป็นโรคงอกยานหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็รอลุ้นกันดูนะ ก็ตอนนี้นะครับผมได้ทำจัดเอ่อจัดเองเลยนะครับ เป็นยานนะครับ ยานตีดาวสิบนะครับ ก็เอ่อพลังนะครับ หนึ่งพัน นะ เออ หนึ่งพัน จริงๆมันต้องเป็น หนึ่งพัน เอ็ม พี แหละนะครับ แต่ผมจัดเกินมานิดหน่อยก็ใช้เวลาจัดนานพอสมควรนะครับ เนื่องจากผมใช้ในเรื่องเรื่องของตัว Hardware Wallet เออ แล้วก็มันต้องกดยืนยันในการซื้อตัว แล้วก็ซื้อตัวไม่ทันด้วย ก็เลยใช้เวลาระยะเวลานาน ก็เลยตัดในส่วนตรงนั้นทิ้งไป ก็จะคลิปอาจจะสั้นนะครับ เกมนี้นะ <laughs> มันไม่มีอะไรนะครับ มันแค่ลุ้นโชคนะ บางคนก็บอกว่าให้เปิดเพลงให้เปิดอะไรนะครับ ส่วนตัวผมอะนะครับ ก็อยากจะรู้นะว่าผมจะมีโชคหรือเปล่านะครับ ตีทีเดียวแตกอะไรเงี้ย เออ ถ้าผมตีแตกไปแล้วเรียบ เออ ตีแตกไปนะครับ ไอตัวของเอ่อ ศูนย์จุดหก ที่ผมเหลือเนี่ยนะ ก็จะเอาไปทำยานเล็กนะครับ ยานเล็กๆ น่ารักน่ารักพอนะ เพราะยานตัวนี้นะครับ มันเป็นยาน เอ่อ มันเป็นยานอะไรนะ ยานเลเวลสองใช่ไหม เจ็ดลำนะครับ แล้วก็ตัวแรงงานเลเวลสองนะครับ เอ่อ สิบสาม ตัวนะครับ ก็เป็น แปดสิบ แปดสิบ สิบสอง แล้วก็ ห้าสิบ หนึ่ง ตัวนั่นเอง โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ ดวงดาวนะครับ ดวงดาวของเราเลย ตึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่คือดาว อ่ะ โอเคนะ อ่ะ นี่นะครับ ก็เป็น เอ่อ ดาวเลเวลสิบนะครับ คลิกเดียวรู้เรื่อง <laughs> เออ ทำไมผมข้ามดาวไปเยอะจังวะเนี่ย โอ้โห แบงค์ ขอให้มีโชคนะ ในการโจมตีดาวนะครับ นี่นี่ดาวเลเวลสิบ จริงๆผมเพิ่ม เอ่อ เพิ่มคนงานมาหนึ่งนะครับ ผมก็ไปสิบเอ็ดได้แล้วเนี่ย เออ แต่อันนี้โอกาสชนะนะครับ ผมอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อืม เออ นี่ไง มันโจมตีไม่ได้ เห็นปะ พลังเราไม่ถึงไงครับ ผมก็ขอดาวเวลสิบแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ เพราะว่าการจบ เอ่อ การกดโจมตีเนี่ย มันก็ต้องกดในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจัดการไปเลยดีกว่านะครับ ผมเติมน้ำมันมาเรียบร้อยละ ไป นะครับ โอเค เสียค่าแก๊สอะไรให้เรียบ เออ ให้เรียบร้อยนะ เออ ยังไง <laughs> ไม่ ไม่จริง จบละ เพื่อนวันนี้ เพื่อนแตกอะ ทำคลิปปุ๊บก็แตกปั๊บเลยนะครับ ต้อนรับยากันอย่างดีนะ ชีวิต <laughs> ผมต้องเอาดาวสิบให้ได้ว่ะ แม่งทำให้ผมไมเกรนขึ้น เจอกันเพื่อน เจอกัน ไม่รู้จักโลกงอกเหรอ ฮะ อันนี้คือแฟนพันธุ์แท้ซีคานะ ยกธงขาวเมื่อกี้ เออ อยู่ดียกธงขาวใส่ โถ เปอร์เซ็นต์แตกก็น้อยน้อยนะครับ ไปสร้างกองยานอีกหนึ่งกองยานนะครับ ตรงนี้นะ เออ นี่ไง ตึ๊บ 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 นะครับ อ่า แล้วก็ใส่เข้าไปเลย นี่ได้ห้าพอดีนะครับ โอเคนะ ก็ชื่อนะครับ เอ้ย ชื่อนี้ ผมมีชื่อหนึ่งนะครับ ฉายาอีกชื่อหนึ่งผมคือสกายนะครับ อ่ะ นะครับ แล้วก็กดนี้ไปเลย อ่า กดตัวนี้นะครับ จ่ายค่าแก๊ส อะไรก็แก๊ส แก๊ส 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 ทำไมมันแพงจังวะเนี่ย <laughs> พอปะเนี่ยเพื่อน เรียบร้อยนะครับ ก็รอมันยืนยันนะ แล้วก็เติมน้ำมันนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะไปตีอีกหนึ่งรอบ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวหลังไมค์ผมก็จะไปสร้างอีกหนึ่งกองยาน <laughs> เออ ถ้ามันยังจะแตกอีกนะ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเล่นต่อนะครับ ก็เติมน้ำมันนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ได้เรียบร้อยละ ก็ เอ่อ จ้างนะครับ จ่ายเป็นค่าจ้างนะครับ ผมจะจ่ายเป็น สิบห้า วันนะครับ เพื่อนๆ ก็กดไปเลย กดกลางๆนะครับ ไม่ ไม่ไปคิดใน wallet นะครับ จ่ายค่าแก๊ส อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอไปดูดวงดาวก่อนนะครับ ผมเมื่อกี้ผมจำในเรื่อง เออ หรือว่าเติมน้ำมัน เก้าสิบ ป่ะ เออ เก้าสิบ ป่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อืม อันนี้ สิบสี่ วัน โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดาวก่อน เลือกเป็นสกาย สกาย อ่ะ โอเคนะครับ อยู่ไหนเนี่ย นี่ไงนะ ไม่มีน้ำมันนะครับ ใช้ เก้าสิบ ใช้น้ำมัน เก้าสิบ น้ำมัน เติมน้ำมันไป เก้าสิบ นะครับ เติมอย่างเงี้ยแหละ เพื่อน โอเค ค่าแก๊ส <laughs> ค่าแก๊ส เน้นสนุกลุกจ่ายค่าแก๊ส <laughs> ถ้าผมแตกอันนี้อีกนะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาจริงๆนะ เออ นะครับ ก็ถ้าแตกก็เนี่ยนะครับ เพื่อนๆเห็นช่องว่างตรงนี้ไหม ช่องว่างตรงนี้นะ อาจจะมีอีกหนึ่งกอง กอง กองยานนะครับ เออ นะ อุตส่าห์ตั้งชื่อ Bank Parin นะครับ ยังแตกได้นะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้นะครับ เลือกสกาย ไปนะครับ ดาวที่สี่นะครับ นี่จริงๆเรามาตีดาวพวกนี้ก็ได้นะ เออ ถ้าเราต้องการนะครับ แต่เราทำมาดาวสี่อ่ะ เออ จะไปตีดาวสามได้ไงอ่ะเนาะ ไป ไม่ต้องมีหรอกสาวบางโพนะครับ เฮ้ย หรือปากผมไม่ดีวะ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ จดกดโจมตีไป โอเค ยืนยันเรียบร้อย นะโม ตา เฮ้ย เพื่อน เพื่อน โอ้ย ลุ้นนาน ลุ้นนานเกินไปแล้ว สีเขียว สีเขียว เขียวต้องมาแล้วแหละ โคตรดีใจ โคตรดีใจเลย ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ อย่างน้อยวันนี้ผมก็ไม่แตกเว้ย วันนี้ผมก็เสียไป เสียไปเยอะอยู่นะครับ <laughs> อ่ะลองมาคิดลองมาคิดห้าร้อยบาทโอ้โหเพื่อน เออรู้รู้อย่างนี้มาทำเวลสี่ดีกว่านะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ชนะให้เห็นแล้วนะครับนะครับโอ้โหนี่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะเออเนี่ยผมว่าทำกองยานนี้เพิ่มละเดี๋ยวผมจะไปทำหลังไมค์แล้วกันนะครับเพื่อนๆผมว่า ศูนย์จุดสามแปด ของผมน่าจะทำได้อีกนะครับได้อีกเนี่ยเลเวลสี่หรือว่าเลเวลห้าเดี๋ยวผมขอไปนั่งคิดนั่งอะไรก่อนนะครับเออสนุกสนุกดีนะครับมันมันไม่ได้สนุกไอ้ตรงที่มันวัดผลอะไรเลยนะเว้ยเพื่อนมันสนุกตอนที่จัดเนี่ยแหละนะครับเออตอนที่จัดถ้าเพื่อนๆแบบว่าจัดได้ดีมันก็โอเคใช่ไหมจัดได้ถูกมันก็ตามนี้เลยนะครับนี่นะ ก็โอเคนะครับน้ำมันเราหมดเรียบร้อยละ ก็แค่นี้นะครับมันก็เล่นอยู่แค่นี้แหละนะครับเกม Cryptomines โอเคนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า